รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Family Center รายการที่มาพร้อมกับคำแนะนำ เทคนิคต่างๆ และวิธีการรับมือกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับลูกของเราได้นะคะ และในวันนี้เราจะพูดคุยกันในเรื่อง เลี้ยงลูกอย่างไรไม่ให้เป็นเด็กพูดช้า สาเหตุเกิดจากอะไร และเราจะมีการพัฒนาอย่างไร วันนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อมกันกับ คุณเซฟ รัชตะถนอมกิตติ นักจิตวิทยาพัฒนาการ คุณเซฟ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเซฟคะ ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยว่า สาเหตุอะไรคะที่ทำให้ลูกเราเป็นเด็กพูดช้า
โอ้โฮ จริง ๆ มันมีหลายสาเหตุมากเลยครับ แต่สาเหตุอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า น่าจะกังวลเนาะ เพราะว่าหลาย ๆ คนอาจจะรู้สึกว่า มันเป็นสาเหตุของ ของ อ่า สิ่งแวดล้อมอย่างเดียวที่กระตุ้น ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่หลาย ๆ ครั้งมันมีโรคทางกายบางอย่างที่มันทำให้หยุดยั้งการพูดของเราก็มีนะ เนาะ
อืม
เราจะต้องไปเช็กอย่างละเอียดอะครับ จริง ๆ เราไปเช็กตามโรงบาลได้ ถ้าเรารู้สึกว่า ลูกของเราดูมีแนวโน้มที่จะเป็นเด็กพูดช้าแล้ว อย่างเงี้ยครับ
อ่า ต้องถามคุณเซฟก่อนเลยค่ะว่า แล้วอายุเท่าไหร่คะที่จะบอกว่าลูกเราเป็นเด็กพูดช้า
จริง ๆ มันมีวิธีการประเมินง่าย ๆ ครับ แต่ละช่วงขวบปีเลยนะอ่า
ค่ะ อา
ไล่มาตั้งแต่ช่วงขวบที่เล็กที่สุดแล้วกัน เขาบอกว่าถ้า
ค่ะ
หนึ่งจุดห้า ขวบ หรือประมาณ หนึ่ง ขวบครึ่งอะครับ เขาไม่พูดเลยสักคำอะ อันเนี้ยเข้าข่ายพูดช้าแล้ว
อา แต่ถ้าอ้อแอ้ อ้อแอ้ เหมือนว่า เอา เอา คือชี้แล้วบอกงี้ก็คือไม่เป็นอะไร
อา ใช่ ถ้าเริ่มเป็นคำ อา ถ้าเริ่มเป็นคำ อันเนี้ยแปลว่าได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันยังดูไม่เป็นคำเลยอะ มันยังดูเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้อยู่เลยอะ อา อันเนี้ยแปลว่าพูดช้า เดี๋ยวผมไล่ขวบให้ดูเลยแล้วกันนะว่ายังไงเนาะ
ค่ะ ได้ ค่ะ
อา หนึ่งจุดห้า หนึ่ง ขวบครึ่งไม่พูดสักคำ พอเป็น สอง ขวบ อย่างเงี้ยครับ โดยปกติเราต้องพูดได้ สอง คำติดกันแล้ว
ค่ะ
แม่ น้ำ อา นู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ้าสมมุติเขายังทำไม่ได้ อา นั่นแปลว่าช้านะ
อืม
อืม พอขึ้นมา สาม ขวบ พูดไม่เป็นประโยค <coughs> ใช่ มันควรจะพูดเป็นประโยคได้แล้ว
อืม
เช่น พูดเป็นประโยคคือ ประธาน กิริยา กรรม
ผมหิวข้าว
ใช่
อา
พ่อไปทำงาน อา อย่างเงี้ย มันต้องพูดอะไรอย่างเงี้ยได้แล้ว ถ้า สาม ขวบยังพูดไม่ได้แปลว่าช้านะครับ สี่ ขวบต้องเล่าเรื่องได้แล้ว
เล่าเรื่องอืม
เล่าเรื่อง เช่น สมมุติไปโรงเรียนมา โอ้ วันนี้ไปโรงเรียนมาได้ไปเล่นกับคนนี้ด้วย ครูสอนอันนี้ อะไรอย่างเงี้ยครับ มันต้องเป็นอย่างงี้แล้ว
ค่ะ
ถ้าสมมุติ ถ้าสมมุติยังทำไม่ได้ในขวบนี้นะครับ แปลว่าช้านะ อันนี้ลองไปเช็กกันได้คร่าว
อืม
ๆ ง่าย ๆ เนาะ แล้วก็ถ้าสมมุติมีการเช็กแล้วว่า เออ มันเข้าข่ายว่ามีความช้า อย่างเงี้ยครับ ผมรู้สึกว่าการไปหาคุณหมอเพื่อเช็กก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะบางครั้งสาเหตุของการพูดช้าอะครับ มันอาจจะ เขาอาจจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี ได้รับการฝึกที่ดี แต่ทำไมยังพูดไม่ได้อยู่เลย เขาอาจจะมีโรคทางกายที่แฝงอยู่ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นลมชัก เนื้องอกน้ำคั่งในสมอง
อืม
หรือฮอร์โมนไทรอยด์ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่
ร เราต้องถามต่อค่ะว่า แล้วถ้าเขาพูดช้ามันจะมีปัญหาอะไรไหมคะ?
มันจะมีปัญหาแน่นอนครับ เพราะว่าการพูดมันคือภาษาที่เราใช้ในการสื่อสารเนาะ ถ้าเขาสื่อสารไม่ได้โดยใช้คำพูด เขาจะ ก็จะใช้วิธีอื่นในการสื่อสาร อาข้อแรก
อา
สมมุติเขาพูดไม่ได้เนาะ เด็กที่พูดช้าหรือสื่อสารไม่ได้ มักจะเป็นเด็กขี้โมโห ทำร้ายตัวเอง หรือทำลายข้าวของเวลาถูกขัดใจ
อ๋อ เหมือนเวลาเด็กที่เขายังบอกความต้องการตัวเองไม่ได้
ใช่ เหมือนเขาอยากจะสื่อสารออกมานะแต่เขาไม่รู้จะสื่อสารยังไง
อืม
แล้วมันก็เกิดความรู้สึกอึดอัดอยู่ข้างใน เขาก็เลยทำ
อืม
ต้องทำงานผ่านร่างกายอะครับ เอาร่างกายไปทำงานเยอะ ๆ ซึ่งบางครั้งมันก็ยังไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการจะสื่อสารอยู่ดี มันเหมือนมันอั้น มันแค่ต้องปล่อยออกเท่านั้นน่ะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพูดช้ามันมีโอกาสมากเลยที่เขาจะกลายเป็นเด็กที่มีปัญหาทางด้านอารมณ์ด้วย
อืม แล้วอย่างงี้เราจะต้อง เอ่อ มีแนวทางการช่วยเหลือเด็กที่จะ เด็กพูดช้าได้ยังไงคะ?
จริง ๆ มีแนวทางการช่วยเหลือครับ แต่จริง ๆ ปัญหาก็มีหลายข้อเหมือนกันเนาะ เราลองไล่ปัญหาให้หมดก่อนไหมอา
ได้อา
เนาะ
มาที่ปัญหาก่อน
อาเมื่อกี้ว่าอันแรกคือขี้โมโหเนาะ อันที่สอง
ค่ะ
คืออาจจะซนอยู่ไม่นิ่งคล้าย ๆ กัน
อืม
เพราะว่าเด็กที่ยังพูดไม่ได้อะครับ เขาจะถามไม่ได้ สมมุติเขาอยากรู้อันเนี้ย เขา ถ้าเขา เด็กพูดได้เขาอาจจะถาม อา คุณไมค์ อันนี้คืออะไรเหรอ
อา
<clears throat> อา เด็กถาม แต่ถ้าเด็กพูดไม่ได้ เขาต้องเรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัสครับ เช่น จับ ดม ลงไปกลิ้ง ไปเกลือกกลิ้ง
หรือว่าโยน
ใช่ หรือโยน
ดูว่าเป็นยังไง
ใช่ครับ เขาจะเรียนรู้ผ่านตรงนั้นเลย เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเด็กที่พออยากรู้อะไรก็วิ่งไป อยากรู้อะไรก็วิ่งไป เพราะฉะนั้น น นั่นคือการเรียนรู้ของเขา พอเขาเรียนรู้ผ่านคำพูดไม่ได้ เรียนรู้ผ่านภาษาไม่ได้ สิ่งเดียวที่เรียนรู้ได้คือประสาทสัมผัสเท่านั้น
อืม
มันก็จะเกิดพฤติกรรมการอยู่ไม่นิ่งอีก อา นะครับ ต่อไปอาจจะมีปัญหาเรื่องการอ่านเขียน
อืม
แน่นอนมีปัญหาเรื่องภาษาเนาะ การอ่านเขียนมันก็เป็นกระบวนการหนึ่งของภาษาเหมือนกัน พอมันพูดไม่ได้อะครับ มันก็เรียนรู้ได้ยาก พอเรียนรู้ได้ยาก มันก็จะไปเรียนรู้พวกภาษาอ่านภาษาเขียนได้ยากนะครับมันอาจจะเป็นทำให้พอพูดช้าแล้วอ่านช้าเขียนช้า
อืม
คำนวณก็มีผลด้วย มันก็คือการเรียนรู้รูปแบบหนึ่ง ใช่ไหมครับ
โอ้โฮ
แล้วมันก็จะส่งผลต่อปัญหาทางด้านการเรียน พอเด็กเริ่มรู้สึกว่ามันยากจังเลยอะการเรียน เขาก็จะไม่อยากไปโรงเรียนนะ
อย่างงี้คือเรียกได้ว่าเป็นผลในทุก ๆ ด้านเลย
ใช่ครับ เพราะว่า skill อะไรก็แล้วแต่ที่มันสำคัญ แล้วมันต้องใช้อยู่ทุกวันน่ะครับ สื่อสารคือสำคัญใช้ทุกวัน ใช้อยู่แทบจะตลอดเวลา ถูกไหมครับ
คนที่เครียดที่สุดคิดว่าต้องเป็นคุณพ่อคุณแม่แน่นอน
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเรารู้สึกว่า
อย่างงี้
ลูกมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นเด็กพูดช้าแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าควรจะไปหาคุณหมอนะ เออกระบวนการช่วยเหลือก็คืออันแรกเลย
อืม
ก็คือไปพบแพทย์ครับ แพทย์เนี่ยพบได้ สอง แพทย์เนาะ กุมารแพทย์นะหมอเด็กเนาะ
ค่ะ
หรือจิตแพทย์เด็กก็ได้นะ อา ลองดู
อืม
ใช่ เพราะว่าถ้าสมมุติเด็กเราพูดช้าจริง ๆ อะครับ อ่า ส่วนใหญ่เขาจะพาไปหานักพูดบำบัด ใช่
อืม
นักพูดบำบัดก็จะทำงานกับเด็กเนาะ มันก็มีหลายสาเหตุของการพูดช้า เขาก็จะไปค้นหาสาเหตุดูว่ามันคืออะไร
อืม เดี๋ยวนี้โรงพยาบาลก็จะมีแผนก เอ่อ นอกจากเป็นแผนกของเด็กแล้วก็จะแยกย่อยไปอีกในเรื่องของพัฒนาการตามช่วงวัยนะคะก็สามารถพาลูกไปหากันได้
ใช่ พัฒนาการหลายๆด้านถูกต้องครับ ได้ครับ แล้วก็จริง ๆ สาเหตุเนาะ มันอาจจะ การพูดช้าเนี่ยมันเชื่อมโยงกับการได้ยิน
ค่ะ
บางครั้งเด็กพูดช้า เพราะเด็กมีปัญหาการได้ยินก็ได้นะ
อ
เหมือนืเด็กไม่ได้ยินน่ะครับ
ม
หรืออาจจะมีความสามารถในการได้ยินต่ำ อย่างเงี้ย เช่น เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องหู ถ้าสมมุติเราไม่รู้ ยังไม่ได้ไปเช็กอะครับ กลายเป็นว่า อ้าว อ๋อ ที่ผ่านมาเขาไม่ได้ยิน หรือเขาไม่เข้าใจ มันทำให้ได้ยินช้าเนาะ หรืออาจจะมีปัญหาทางด้าน Autistic ก็ได้ หรืออีกอันหนึ่งที่คิดว่าเป็นปัจจัยที่หลาย ๆ คนน่าจะเป็น ก็คือใช้แท็บเล็ตเยอะ ใช้มือถือเยอะ
อา
อืม จะบอกว่าการที่เราใช้แท็บเล็ตหรือใช้มือถืออะ มันไม่ได้ฝึก skill การพูดเนาะ มันฝึกการฟัง ใช่ไหมครับ มันฝึก skill การฟัง เพราะฉะนั้นเด็กก็จะได้ฝึกแค่การฟัง มันไม่ต้องสื่อสารนี่ ถ้าเขาอยู่กับมันทั้งวันอะ เขาก็ไม่ได้พูดเลยทั้งวัน เขาก็ฟังอย่างเดียว
อา บางทีพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยก็จะเห็นว่า เมื่อลูกอยู่กับจอแล้วลูกอยู่นิ่งได้ไงคะ
อืม
คือบางทีอาจจะไปมองในมุมว่า
อือ ๆ ๆๆ
โอเค ลูกฉันอยู่นิ่งได้ ทำให้ลูกดูมีสมาธิ
อืมๆ อืม
แต่มันเกิดการสื่อสารแค่ทางเดียวใช่ไหมคะคุณเซฟ
ใช่จริง ๆ มันลดทอนสมาธิด้วยนะครับ เพราะเขาบอกว่าการที่เราดูหน้าจออะ
อืม
มันจะใช้สมองระดับตื้น ๆ เท่านั้นเอง เพราะมันแค่
อืม
รับข้อมูลแล้วป้อนเข้าไปถูกไหมครับ แต่ในการเรียนหนังสืออะมันใช้สมองในระดับที่มันลึกกว่านั้น คือ
อืม
เรียนหนังสือ สมมุติเรามองต้องคัดตัวนี้ ใช่ไหม ปุ๊บ เข้ามาจำ เราต้องถ่ายทอด มันคือการใช้สมองที่ระดับที่มันมากกว่า มันต้องถ่ายทอดออกมาด้วย
ค่ะ
ถ้าเด็กฝึกอยู่กับแท็บเล็ตเยอะ ๆ นะครับ เขาจะไม่ชินกับการทำงานในสมองระดับลึก พอเขาไปโรงเรียนเขาจะรู้สึกว่ามันยาก
อา อา
พอมันยากเราก็จะรู้สึกหงุดหงิด
ไม่อยากไป
รู้สึกไม่อยากไป ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าลูกอยู่กับแท็บเล็ตเยอะ
อา
ๆ โอกาสสูงมากที่เขาจะมีปัญหาเรื่องการเรียนนะครับ อืม และสมาธิแน่
ค่ะ
ๆ เนาะ อดทนรอคอยไม่ได้ หงุดหงิดง่าย อยู่นิ่ง ๆ ไม่ได้ อา อันเนี้ยคือปัญหาของแท็บเล็ตเลยเนาะ
อืม คือเรียกได้ว่ากระทบไปหมดเลย
ใช่ คำแนะนำแรกก็ คือ ลดการใช้แท็บเล็ตลงนะครับ
อืมต้องพยายามลดนะคะ
เนาะ
ค่อย ๆ ลด อาจจะไม่ได้หายไปทีเดียว ค่อย ๆลด
อืม
และอย่าง
ถ้าบ้า ถ้าบ้านไหนได้มีการเริ่มแล้วนะ
ค่ะ
แนะนำว่าให้ค่อย ๆ ลด แต่ถ้าบ้านไหนยังไม่เคยเริ่มเลย แนะนำว่าอย่าเริ่ม
อืม
เนาะ เพราะว่าเขาบอกว่าเด็ก ขวบแรก ๆ สอง ขวบแรกเลยอะครับ ไม่ควรดูแม้แต่รายการที่ทำขึ้นมาสำหรับเด็กนะ
อ้าวเหรอคะ
ใช่ ไม่ควร รายการที่ทำสำหรับเด็กก็ไม่ควรดูครับ อืม ควร ควรจะแบบ ควรจะเป็นในเรื่องของของเล่น ถ้าเขาอยากเรียนนิทานเนี่ย พ่อแม่ควรจะเล่าให้ฟัง ไม่ใช่แบบนั่งดูภาพในนิทานเนาะ จะบอกว่าการเรา การที่เราดูแท็บเล็ตอะครับ ถ้าเราสังเกตดูเนาะ speed ความรวดเร็วของโลกแห่งความจริงกับโลกของแท็บเล็ตอะต่างกัน
ค่ะ
เนาะ แท็บเล็ตมันเปลี่ยนปุ๊บ ๆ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  เปลี่ยนเร็วอยู่ตลอดเวลาถูกไหมครับ
ค่ะ
เด็กก็จะชินกับความรวดเร็วแบบนั้น พอเด็กต้องมาใช้ชีวิตอยู่ในโลกแห่งความจริงที่มันช้ากว่าแท็บเล็ตอะครับ เขาจะรู้สึกอดทนรอคอยไม่ได้ มันหงุดหงิดอะ เพราะว่าเวลาที่เขาใช้มันคือเร็วขนาดนั้นน่ะ แล้วอยู่ดี ๆ ต้องมาทนแบบเนี้ย
อาจจะกลายเป็นเด็กสมาธิสั้นได้
ทนไม่ได้ ใช่ ได้ครับมีโอกาสสูงด้วย
อืม
ถ้าใช้แท็บเล็ตในปริมาณที่มันเยอะเกินไป
อืม แล้วแนวทางการช่วยเหลือเด็กที่พูดช้า อย่างที่ถามไปตอนแรกคือเรามีแนวทางยังไงบ้างคะคุณเซฟ
อืม อืม ครับ ก็คือเมื่อกี้ลดการใช้แท็บเล็ตแล้วเนาะ อันเนี้ยผู้ปกครองสามารถช่วยได้เองเลยนะ ที่บ้านนะ
อา
ลดการใช้แท็บเล็ตคือลดตัวกระตุ้น สอง คือพูดกับเขาด้วยถ้อยคำที่มันช้า ๆ และชัด
ช้า ๆ ชัด
ๆ เด็กเรียนแบบผ่านการได้ยิน
ๆ ค่ะ
ใช่ ใช่ไหมครับ แต่เขาเลียนแบบผ่านการมองเห็นด้วยนะ
ค่ะ
การที่ทำให้เขาได้เห็นรูปปากเวลาเราขยับอะครับว่า คำนี้ออกเสียงอย่างงี้ คำนี้ออกเสียงอย่างงี้ มันจะช่วยให้เขาเรียนรู้และเลียนแบบได้
อา
อา เพราะฉะนั้นการพูดคุยกับเขาก็ควรใช้คำสั้น ๆ ช้า ๆ ชัด ๆ มองหน้าเขาด้วย
อืม ให้เขาได้ดูรูปปากของเรา
อา ใช่ครับเรียนรู้ไปสอง
หรือเรา
ทาง
เอากบตบปากได้ไหมคะ?
กบตบปาก มันอาจจะเป็นความเชื่อโบราณเนาะ อันเนี้ยผมบอกไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าผม ผม อันนี้มันพูดทางวิทยาศาสตร์เนาะ เราไม่เคยไปสัมผัสความเชื่อตรงนั้น อะไร เงี้ย เราอาจจะไม่สามารถบอกได้ว่า เอ๊ะ มัน มันได้ผลจริง ๆ หรือเปล่า เงี้ยครับ
อืม เห็นคุณ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายสมัยก่อนเขาก็จะบอกกันว่า เด็กไม่พูดลองเอากบตบปาก
เออ
พอตบแล้วปุ๊บพูดจริงเลย
พูดจริงเลย เออ อยากเห็นเหมือนกัน ไม่เคยเห็น อยากรู้เหมือนกัน เป็นศาสตร์หนึ่งที่น่าศึกษาเหมือนกันนะ
<laughs>
<laughs>
เราต้องถามคุณเซฟก่อนว่า แล้วถ้าเรารู้ว่าลูกเราเป็นเด็กพูดช้าแล้ว
อืม
เอ่อ การรักษาเนี่ย คุณหมอเขาก็จะแนะนำ
ใช่เขาจะแนะนำของเขา
ตามทางที่พบเลยใช่ไหมคะ?
ถูกครับ ถ้าว่าสาเหตุที่ตรงได้มันก็จะไปตรงเนาะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ จริง ๆ พ่อแม่สามารถกลับมาช่วยฝึกได้นะ เนาะ กลับมาช่วยฝึก กลับมาช่วยลดตัวกระตุ้น อย่างเมื่อกี้เราพูดไป สอง ข้อเรื่องแท็บเล็ตกับเรื่องของการพูดชัด ๆ เนาะ จริง ๆ มันก็มีอีกนะครับ ต่อไปมันก็คือการ บางทีการพูดไม่ได้ มันคือการที่กล้ามเนื้อภายในปากเขาไม่แข็งแรงอะครับ อืม
อืม
บางทีการไปหานักพูดบำบัด เขาจะมีการล้วงมือเข้าไปนวดกล้ามเนื้อพวกนี้ด้วยนะ
อืม
เพื่อให้เขาได้ทำงานและกระตุ้นให้มันแข็งแรงขึ้น จริง ๆ แล้วถ้าเรานวดไม่เป็น เราทำอย่างอื่นก็ได้ เช่น เราอาจจะต้องหากิจกรรมให้เขาทำ เช่น การเป่า อา เห็นเป่าฟองสบู่ไหมครับอา
อืม ค่ะ
เป่าอะไรให้เขาเป่า เป่านกหวีด เป่ากังหัน หรือเป่ากระดาษก็ได้ เอากระดาษมาฉีก ๆ ๆ ๆ เป่าให้กระจาย
อา
หรือเอากระดาษแผ่นหนึ่งมาวางไว้ตรงผนังอะครับ แล้วก็เป่า เป่าเพื่อเลี้ยงกระดาษไว้ไม่ให้มันร่วง
เป่าหนังกะติ๊ก
เป่าหนังกะติ๊ก อา เคยเล่นตอนเด็กใช่ไหม
สมัยก่อน
อา ได้ มันก็เป่าช่วยเหมือนกันนะครับ การเป่ามันคือการใช้กล้ามเนื้อ
เออ
อย่างงี้เนาะ อะ เป่าได้ ดูดก็ได้เหมือนกัน ดูดน้ำนะ
อืม
น้ำก็อาจจะเป็นพื้นฐาน แต่ถ้าเขาดูดน้ำได้แล้วอะ ลองดูดอะไรที่มัน ที่มันหนืดกว่านั้น เช่น อาจจะเอาไข่ตุ๋นมาให้เขาดูด อย่างเงี้ยครับ เพื่อที่ทำให้เขาต้องออกแรงใช้กล้ามเนื้อภายในปากให้มันมากขึ้น
อืม หรือเจลลี่ก็ได้เออ
ได้ ได้ครับ การฝึกกล้ามเนื้อภายในปากนะครับ นอกจากมีการเป่าและการดูดแล้วอะ ต่อไปเราต้องฝึกการเลียด้วย เราอาจจะใช้ ใช้โยเกิร์ตอะครับ เหมือน เหมือนเอามาทาฝาโยเกิร์ตก็ได้นะ เวลาเราเปิดฝาโยเกิร์ตขึ้นมา มันจะมีโยเกิร์ตติดอยู่บนฝา ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ให้เด็กฝึกเลียจากโยเกิร์ตจากฝาก็ได้ หรือจะอาจจะเป็นช็อกโกแลต อะไรอย่างงี้ก็ได้ครับ หาสิ่งที่เขาชอบมาเนาะเพราะว่าถ้าสมมุติเราฝึกกล้ามเนื้อภายในปากให้แข็งแรงแล้วอะครับ
อืม
มันจะช่วยในการออกเสียง พอรูปปากเวลาเราพูดเนาะ มันมีรูปปากหลายแบบมากเลย ถ้ารูปปากกล้ามเนื้อข้างในแข็งแรง เขาออกใช้กล้ามเนื้อได้ดี เขาก็จะออกเสียงได้ดีและได้ชัดตรงประเด็นนะครับ อา
ค่ะ
ต่อไปเด็กที่ไม่ค่อยพูดอะครับ สิ่งที่เขาจะทำคือเขามักจะสื่อสารโดยวิธีการจูง เช่น
อ
สมมุติพ่ออืยากได้อันเนี้ย
ม
สมมุติเขาอยากไปหยิบของ เขาไม่รู้ เขาไม่รู้เขาจะพูดยังไงเนาะ เขาก็จะลากพ่อลากแม่ไป ชี้ว่าจะเอาอันนี้
ค่ะ
นะ ถ้าพ่อแม่ทำตามที่เขาต้องการอยู่ตลอดเวลา เด็กก็เรียนรู้ว่าก็ไม่เห็นต้องพูดนี่ พ่อแม่ก็รู้เรื่องถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
ถ้าสมมุติเด็กมาจูงพ่อแม่ไปอย่างเงี้ย สิ่งที่พ่อแม่ต้องทำนะ ต้องนั่งลงแล้วมองหน้าเขาว่าต้องการอะไร
อืม
อืม ไหนพูดสิลูกต้องการอะไรนะ อืม
อืม
ถ้าเขาชี้ไป สมมุติเขาชี้ไป น้ำ ใช่ไหมครับ เรามองไป จะเอาน้ำเหรอ นะครับ อืม ไหนลองพูดสิลูก จะเอาน้ำใช่ไหม อย่างเงี้ย ลองให้เขาพูด
อืม
ลองให้เขาได้ฝึกออกเสียงเนาะ พอเขาออกเสียงได้ปุ๊บ อ่า เราค่อยพาเขาไปหยิบน้ำ
คือฝึกให้เขาพูดบอกความต้องการง่าย
ใช่คำง่าย
ๆ
ๆอาจจะเป็นคำง่าย
เออ
ๆ ก่อนก็ได้ครับเนาะ พอถ้าเรายังตามใจเขาอยู่ ให้เขาใช้วิธีเดิม เขาก็ไม่รู้ว่าจะพูดไปเพื่ออะไรอะนะครับ
ค่ะ
เขาก็ไม่รู้จะพูดไปเพื่ออะไร เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญเหมือนกัน คนในบ้านสำคัญเหมือนกันนะครับ ต้องทำไปในทิศทางเดียวกันนะ
อืม
ถ้าพ่อแม่ทำ ปู่ย่าไม่ทำ อย่างเงี้ย เขาก็ เขาก็จะอาจจะเลือกเดินไปหาปู่ย่า เพราะมันง่ายกว่า การที่เขายังสื่อสารไม่ได้ครับ คำพูดอาจจะเป็น การพูดอาจจะเป็นอะไรที่ทำได้ยากสำหรับเขา
ค่ะ
ทำไมเขาจะต้องใช้วิธีการที่มันยากกว่าด้วยในการสื่อสาร ในเมื่อมีคนที่สามารถทำให้ได้ง่ายกว่า อย่างเงี้ยครับ
อืม
สำคัญเหมือนกัน ต้องพูดและตกลงกันในบ้านให้เคลียร์นะครับอืม
ค่ะ อาข้อต่อไป
มีคำศัพท์ด้วยที่ใช้ฝึกพูด
อา
อืม
คำศัพท์ คำศัพท์ที่ใช้ฝึกพูด
ครับ
ไม่ทราบว่าจะมีคำศัพท์อะไรบ้างคะคุณเซฟ
จริง ๆ มันต้องเรียงจากง่ายไปยากเนาะ คำศัพท์ที่ง่ายคือคำศัพท์ที่เป็นพยางค์เดียวและเป็นรูปธรรม
อืม
อืม พยางค์เดียวเป็นรูปธรรม เช่น อ่า เริ่มจากอวัยวะก่อนก็ได้ นี่เขารู้อยู่แล้ว หัว อันนี้อะไร นิ้วมือ อันนี้ขา อันนี้ตัว อย่างเงี้ยครับ เหมือนให้เขาเห็นก่อนว่าอวัยวะภายในร่างกายมีอะไรบ้างเนาะ
ค่ะ
เขาได้เรียนรู้ไปด้วย แล้วเขาก็ได้พูดด้วย เพราะมันเป็นคำศัพท์คำเดียว ตา จมูก ปาก อย่างเงี้ยครับ ถ้าพัฒนาต่อไปอาจจะเป็นสัตว์ อ่า อาจจะมีหนังสือให้เขาสักเล่มหนึ่งนะครับ
อืม
มีตัวอะไรบ้าง นก ปลา อย่างเงี้ยครับ
คือเร เริ่มเรียนรู้จากบนร่างกายตัวเองก่อน และอาจจะไปนอกบ้านชี้นก
ใช่ ได้
ปลา
อืม
ต้นไม้ อะไรค่อยเป็นคำ
ใช่
สอง คำ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ส่วนใหญ่ต้องเป็นสิ่งที่เห็น เขาเห็นได้นะ
อา
เป็นรูปธรรมเนี่ยมองเห็น
ค่ะ
อา มองโต๊ะ อย่างเงี้ยได้ ให้เรียนรู้จากอะไรที่มันเป็นแบบนี้ก่อน
ค่ะ
แล้วถ้าเขาทำแบบนี้ได้แล้วอะครับ เราอาจจะเริ่มขยับไปเป็นคำกริยา
ค่ะ
กริยาคือ วิ่ง เดิน นั่ง นอน เป็นสิ่งที่เขาทำอยู่แล้วเนาะ เออ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ นั่ง อย่างเงี้ย ตอนนี้ทำอะไรอยู่ ยืน อย่างเงี้ยก็ได้ครับเนาะ
ค่ะ
ค่อย ๆ พัฒนาจากสิ่งที่มันเห็นเป็นรูปธรรม แล้วอยู่ใกล้ตัว แล้วเป็นคำสั้น ๆ ก่อน พอเขาเริ่มทำได้เราเริ่มขยายต่อ อะ
อา
ต่อไปอาจจะเป็นหลายพยางค์แล้ว
อา
เช่น เห็นนก นกบิน นะครับแมวเดิน
อืม
อย่างเงี้ยครับ กินข้าว อา
เริ่มเป็นประธานกับกริยา
ใช่ เริ่มเริ่มเป็นคำเนาะ
อืม
เริ่มเป็นคำมากขึ้น เห็นเป็น แอกชัน ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ
ค่ะ
พออันนี้ได้เสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะต่อไปเป็นประโยค
อา
อา ประธาน กิริยา กรรมแล้ว คราวนี้ก็คือ พ่อไปทำงาน แม่กินข้าว อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมอ่านหนังสือ อะ หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะต่อไปอย่างงี้เนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันต้องค่อย ๆ ไล่จากง่ายไปยากเนาะ สำคัญเหมือนกัน ถ้าสมมุติเราไม่เรียงลำดับง่ายไปยาก สมมุติเราไม่รู้ เราให้เด็กทำยากเลย มาถึงจะให้เด็กพูดเป็นประโยคเลย หรือพูดเป็นคำเลย อย่างเงี้ยครับ บางทีมันยากเกินไปสำหรับเขา เขา พอเขามา เขา fail หลาย ๆ ครั้งอะ เขาอาจจะท้อ แล้วเขาก็อาจจะไม่อยากทำเลูยใช่
เออไม่อยากพ ดอืม
อาจจะแบบต่อต้านการพูดไปเลยก็ได้
ค่ะ
อืม อันนี้สำคัญเหมือนกัน เนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ใช้ของจริงนะครับ
ค่ะ
สมมุติเป็นสัตว์เหมือนที่พูดไปแล้ว เป็นสัตว์ เป็นผลไม้ เป็นเงาะ เป็นส้ม อย่างเงี้ยครับ เหมือนให้เขาเห็นเป็นเรื่องเป็นราว แล้วมันจะ เขาจะเข้าใจและเก็ตได้ง่ายกว่า อืมครับ
อืม อันนี้ก็ต้องค่อย ๆ ฝึกพูดกันไป
ใช่ครับค่อย ๆ ฝึกพูดกันไป
นะคะ อ่า สุดท้ายนี้อยากให้คุณเซฟนะคะ ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ ที่กำลังเจอเรื่องราวลักษณะเดียวกันอยู่นี้หน่อยค่ะ
อืม จริง ๆ ทักษะการพูดเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นการสื่อสารขั้นพื้นฐานนะครับ ที่ทุก ๆ คนใช้ในการบอกความต้องการและบอกความรู้สึกกัน ถ้าเด็กพูดหรือทำทักษะนี้ได้ไม่ดีเนาะ เราอาจจะเข้าใจเขาได้ยาก เพราะฉะนั้นถ้าบ้านไหนที่รู้สึกว่าลูกเริ่มมีการพูดที่ช้าแล้ว เงี้ยครับ ผมรู้สึกว่าทางที่ดีที่สุดก็คือเอาไปพบคุณหมอนะครับ เราจะได้คำตอบที่เคลียร์ที่สุด เพื่อเป็นทางออกที่ดีที่สุดให้แก่เด็กนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับวิธีการเลี้ยงลูกอย่างไรไม่ให้เป็นเด็กพูดช้า ลูกจะมีพัฒนาการดีหรือไม่ พ่อแม่มีส่วนมากจริงๆค่ะ พ่อแม่ในยุคปัจจุบันอาจจะยุ่งไปกับงานที่รัดตัว จนไม่มีเวลาสื่อสารหรือพูดคุยกับลูก ปล่อยให้แท็บเล็ต ทีวี มือถือเลี้ยงลูกแทน ซึ่งนั่นก็อาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เด็กเป็นเด็กที่พูดช้าหรือไม่ยอมพูด ช่วงหน้าค่ะ เชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะมีคำถามที่คุณผู้ชมอาจจะกำลังเจออยู่ และคุณผู้ชมมีคำตอบที่ถูกต้องและเหมาะสมกันหรือยังคะ เรามาหาคำตอบไปด้วยกันในช่วงหน้ากับ คิว แอนด์ เอ ถามมาตอบไปค่ะ ช่วง คิว แอนด์ เอ ถามมาต่อไปค่ะ วันนี้นะคะก็มีคำถามจากครอบครัวหนึ่งกับคุณเซฟ
อืม
ถ้าลูกพูดภาษาต่างดาว จะทำอย่างไรดี
อืม
เช่นพูดว่า
อืม
อะ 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 บางบ้านคือจะดุเลย หยุดเลยนะ อย่าพูดอย่างนี้เลยนะ
อืมอือ ๆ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 
พูดอะไร พูดให้เป็นคำสิ
อา
อย่างนี้ได้ไหมคะ
จริง ๆ จะบอกว่าภาษาต่างดาวอาจจะเป็นกระบวนการพัฒนาทางธรรมชาติของเขาเนาะ ถ้าเราเห็นเด็ก
อ่า
ๆ หลาย ๆ คนนะครับ ก่อนที่เขาจะพูดเป็นคำ หรือพูดเป็นภาษาที่มันรู้เรื่องอะ มันก็อาจจะมีการฝึกออกเสียง อ้อ ๆ แอ๊ะ ๆ ออกมาก่อน ใช่ไหมครับอืม
ค่ะ
ถ้าเขาไม่ได้ลองออกเสียง อ้อ ๆ แอ๊ะ ๆ เขาไม่รู้ว่าวิธีการใช้กล้ามเนื้ออะไรมันเป็นยังไง เหมือนการทดลองอะครับ เหมือน
ค่ะ
ทุก ๆ ครั้งที่เราทำอะไรใหม่เนาะ มันคือการทดลองได้ทั้งหมดเลย แม้ว่าเราจะโตมาแล้ว
ค่ะ
อะ เราทำอะไรใหม่
อืม
ๆ อะ ครั้งแรกเราทำมันได้ไม่ดีหรอก อืม เด็กก็เป็นเหมือนกัน การพูดเขาก็คือครั้งแรกของเขาอะครับ เราคาดหวังว่าพอเขาอ้าปากเขาจะต้องพูดเป็นคำได้เลย อัน เออ อันเนี้ยอาจจะยากเกินไปสำหรับเขาเนาะเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นพัฒนาการที่ไม่ได้แปลกนะครับ
ค่ะ
การที่เขาจะพูด อ้อ ๆ แอ๊ะ ๆ แล้วไม่รู้ว่ามันเป็นคำอะไรเนาะ
อา
การที่ผู้ใหญ่อะไปชี้แล้วก็ไปบอกว่า "ทำไมพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย ทำไมพูดจาแบบนี้ มันกลายเป็นว่าแทนที่เขาจะได้ทดลองใช้กล้ามเนื้อ ใช้ปาก ใช้รูปปาก ใช้การออกเสียงของเขาอะ เขาก็ไม่กล้าทำ พอเขาไม่กล้าทำการใช้รูปปาก การออกเสียงของเขาครับ มันก็ไม่พัฒนาไปเป็นคำพูดที่มันเป็นภาษา หรือเป็นเรื่องเป็นราวสักที
ค่ะ
อืม
คือคุณเซฟกำลังจะบอกว่าบางทีเนี่ยมันเป็น step การฝึกพูดของเด็ก
ใช
เช่นอาจจะเป็นพูดภาษาต่างดาว
่
แล้วก็พูดทีละคำ สองคำ สามคำ จนเป็นรูปประโยคใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับ อย่างเช่น ถ้าสมมุติแบบเด็ก
อืม
สิ่งที่พ่อแม่ต้องรู้นะ คือพ่อแม่ต้องรู้ว่าเวลาที่เด็กพูดภาษาต่างดาวอะ เขาหมายถึงอะไร
ค่ะ อา
ถ้าสมมุติเขาแบบ <groans> อย่างเงี้ยไป เขาก็ชี้แก้วน้ำ อา อาจจะหมายความว่าเขาอาจจะกำลังพูดถึงแก้วน้ำ สิ่งที่เราต้องทำก็คือมองหน้าเขาชัด ๆ พูดถึงแก้วน้ำใช่ไหมลูก อย่างเงี้ยครับ เพื่อให้เขารู้ว่าไอ้สิ่งที่เขาชี้อยู่เนี่ยมันเรียกว่าแก้วน้ำนะ
อา
อืม ทำบ่อย ๆ พยายามหาทุกครั้งที่เขาพยายามสื่อสารกับเรา พยายามหาว่า เอ๊ะ เขากำลังชี้อะไร แล้วเขาหมายถึงอะไร เราพยายามพูดคำที่ถูกต้องให้เขาฟัง
อืม นั่นก็คือเราก็ต้องสังเกตลูกของเราด้วยเนาะ
ใช่ครับเราต้องสังเกตลูกเขาว่า ว่า ลูกเราว่าแบบเขาต้องการอะไร แล้วเขาหมายถึงอะไรนะครับ
อา
อันนี้สำคัญมากเหมือนกัน
ค่ะแล้วมีอีกคำถามหนึ่งค่ะคุณเซฟ
เนาะ อืม
ลูกอายุ หนึ่ง ขวบ แปด เดือนแล้ว
อืม
ไม่ยอมพูด เอาแต่เดินไปชี้แล้วก็พยักหน้าอย่างเดียวเลยชี้
อาอือ
อะอะ
ๆ ๆ
อะอะ
อืมครับ
แต่ไม่ยอมพูด อย่างนี้เราจะมีแนวทางที่จะบอกคุณพ่อคุณแม่อย่างไรดีคะ
อืม อืม
ควรจะทำยังไงดี
ถ้าสมมุติเป็นตามแบบประเมินเนาะ จริง ๆ หนึ่ง ขวบ แปด เดือนอะครับ ก็ถือว่าพูดช้าแล้วนะ เนาะแต่ถามว่าเราต้องดูอะไรบ้างว่าเด็กคนนี้มีพัฒนาการที่ช้าหรือเปล่า
อืม
เราต้องดูว่าที่ผ่านมาพ่อแม่ดีลกับเขายังไงอะครับ
อ๋อ
เออถ้าในช่วงตลอดที่ผ่านมา
ค่ะ
การที่เขาดึงพ่อแม่ไปชี้นู่นชี้นี่ พ่อแม่ก็คือทำให้ อยู่ตลอดเวลา
หยิบให้อยู่แล้ว อื
โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องพูดหรือเปล่งเสียงออกมาเนาะ
ม
มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่เขาก็ไม่รู้เขาจะฝึกไปทำไมอะ ฝึกไปก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าก็รู้อยู่แล้ว ก็สื่อสารได้แล้ว ทำไมฉันจะต้องทำอะไรที่มันยากขึ้นด้วย เพื่อให้ฉันได้สิ่งที่ฉันต้องการ ฉันก็ทำให้มันเหมือนเดิมเนาะ เพราะฉะนั้นสำคัญที่พ่อแม่เลย พ่อแม่ต้อง ต้องพยายามถามเขา เหมือนเรารู้แล้วแหละว่าเขา สมมุติอยากจะได้แก้วน้ำอันเนี้ย ชี้ไป พาดึงเราไป เราจะต้องมองหน้าเขาเนาะ พูดช้า ๆ ชัด ๆ ให้เขาเห็นรูปปากว่าจะเอาแก้วน้ำใช่ไหมลูก
อืม
อืม อันนี้เรียกแก้วน้ำนะ ไหนลองพูดซิ แก้วน้ำอา
อืม
แล้วเหมือน เขาอาจจะพูดไม่ได้ในครั้งแรกนะครับ แต่เราต้องให้
ค่ะ
เราอาจจะต้องให้เห็นก่อนว่าเขาพยายามที่จะสื่อสารเนาะเพราะว่าถ้าเขาพยายามไปเรื่อย
อา
ๆ อะครับ เดี๋ยวเขาจะทำได้ ถ้าสมมุติเขาไม่มีโรคอะไรเกี่ยวกับทางกายที่มันเชื่อมโยงกันนะครับ
ค่ะ
เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติไม่มั่นใจจริง ๆ เราพยายามทำแล้ว เราพยายามทำที่ เหมือนที่ผมบอกแล้วเนาะ พยายามให้เขาพูดแต่ก็ยังทำไม่ได้เลย อย่างเงี้ยครับ การไปพบคุณหมออาจจะเป็นทางที่ง่ายที่สุดเออ
อีกทางเลือกหนึ่งอืม
เหมือน เหมือนเหมือนจะได้หาสาเหตุที่ตรงประเด็นและตรงจุด และแก้ไขได้ตรงจุดนะครับ เพราะว่าต่อให้เราอะ อ่า จะทำตามคำพูดของผมเนาะ แต่บางทีอะเราอาจจะไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเหมือนผู้เชี่ยวชาญที่เป็นนักพูดบำบัดอะครับ
ค่ะ
อา อันนั้นเขาก็จะค่อนข้างรู้ เขาจะเช็กกล้ามเนื้อภายในช่องปากด้วย แล้วก็มีเทคนิคการฝึกพูดที่ค่อนข้างกระตุ้นให้เด็กได้ใช้งานหรือได้พูดเยอะ
อืม แล้วอย่างงี้ค่ะ มีอีกคำถามหนึ่งค่ะ
ๆอืม
คือพ่อแม่เนี่ยจะมีวิธีการพัฒนาส่งเสริมให้ลูกเนี่ยเป็นเด็กพูดเร็วขึ้นได้ยังไง?
พูดเร็วขึ้น พูดเยอะขึ้นใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะ
สิ่งแรกเลยคือต้องให้ ฝึกให้เขาพูดครับ เหมือนที่ผมบอกอะ
อา
พยายามอย่าตอบสนองเขา ถ้าเขาไม่พูด
ไม่ทำอะไรให้เขาเองทั้งหมด
ใช่ โดยที่เขาไม่พูด
อืม
สมมุติเขารู้ เราต้องรู้ เราต้องการอะไรนะ เราต้องกระตุ้นให้เขาพูดในทุกครั้งนะ ทุกครั้ง
ค่ะ
ทุกครั้งที่เขาต้องการอะไร ต้องกระตุ้นให้เขาพูด เขาอาจจะทำไม่ได้ในทีแรก แต่ก็ต้องทำ แต่ก็ต้องกระตุ้น พ่อแม่บางคนอาจจะรู้สึกว่า โอ๊ย มันเสียเวลา มันใช้เวลาเยอะจังเลย รำคาญ บางทีเรามีภาระหน้าที่เนาะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงวัยที่สำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติเราไม่กระตุ้นให้เขาสามารถทำได้ตรงนี้เนาะ พอ พอโตไปเขาก็จะเกิดปัญหาหลายช่องทางอะครับ เพราะว่าการพูดมันเป็นภาษาและเป็นการสื่อสารพื้นฐานด้วย มันอาจจะส่งผลถึงการเรียน
ค่ะ
การเข้าสังคมในอนาคตได้
อาเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องใส่ใจและลงรายละเอียดมากจริง
อืม
ๆ เลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้
ใช่ ใช่ครับ
สุดท้ายค่ะคุณเซฟ
อืม
พ่อแม่จะช่วยพัฒนาภาษาของลูกได้อย่างไรคะ?
อืม จริง ๆ พ่อแม่ช่วยได้นะครับ เพราะว่าจริง ๆ เพราะว่าเด็กใช้เวลากับพ่อแม่เยอะที่สุดเนาะ อ่าต่อให้เราไปหาคุณหมอหรือหานักบำบัดอะครับ
ค่ะ
อาจจะเจอกันแค่อาทิตย์ละครั้ง อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือเขาอะ ปกติถ้าสมมุติเด็กไปหานักบำบัดอะครับ เขาก็จะมีวิธีการฝึกเขา แล้วส่วนใหญ่เขาก็จะให้การบ้านพ่อแม่กลับมาฝึกด้วยเนาะ
อ๋อมีการบ้าน
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นให้เขาพูด หรือการ อ่า กระตุ้นให้เขาใช้กล้ามเนื้อภายในปากอะนะครับเนาะ
ค่ะ
อันเนี้ยก็สำคัญเหมือนกัน พ่อแม่อาจ ถ้าสมมุติไปหา มีโอกาสไปหานักบำบัด อา ก็อาจจะฟอลโลว์ตามนั้นเนาะ แต่ถ้าสมมุติเรายังรู้สึกว่า เฮ้ย ลูกเราก็ยังไม่มั่นใจ ยังมีแค่ความสงสัยอยู่ อย่างเงี้ย เราอาจจะต้องกระตุ้นให้เขาพูดก่อน ไม่ทำตามเขา ถ้าเขาแค่ชี้หรือแค่จูงมือเนาะ
ค่ะ
เพราะเขาใช้
ค่ะ
อันนั้นคือวิธีการสื่อสารเดิม ๆ อะครับ ตอนเด็ก ๆ เขาอาจจะทำแบบนั้น เพราะเขาสื่อสารไม่ได้ แต่ถ้าเขายังใช้วิธีการเดิม
อืม
ๆ แล้วเขายังได้ในสิ่งที่เขา เขาต้องการอยู่อะครับ มันก็ไม่มีความจำเป็นสำหรับเขาที่จะฝึกฝนหรือพัฒนาทักษะการพูดออกมา เพราะมันไม่ได้ทำให้เขามีประโยชน์มากขึ้น หรือได้ในสิ่งที่เขาต้องการมากขึ้นนะครับ
ก็คือเราต้องฝึกช่วยให้เขาเนี่ยบอกความต้องการง่ายๆของตัวเขาเองให้ได้ด้วยอา
ใช่ แล้วข้อสำคัญก็คือทุกคนในบ้านต้องทำเหมือนกันนะครับเนาะ
อย่างงี้แบบสัก หนึ่ง ขวบ สอง ขวบ
อืม
ส่งไปเรียนภาษาจีน อย่างงี้ได้ไหมคะ?
ส่งไปเรียนภาษาจีน คือผมรู้สึกว่าจริง ๆ ช่วงวัยเนี้ยมันก็เป็นช่วงวัยที่เด็กสามารถเรียนภาษาได้นะ แต่ผมว่า อ่า สิ่งที่ดีก็คือให้เขาเรียนเป็นธรรมชาติอะครับ
อา
เออ เพราะว่าจริง ๆ เด็กเล็ก ๆ อะ เขาจะเรียนรู้ผ่านการเล่น เรียนรู้ผ่านการเลียนแบบ เรียนรู้ผ่านสิ่งแวดล้อม ถ้าเขาใช้ชีวิตอยู่กับคนที่ใช้ภาษานั้นจริง ๆ อย่างเงี้ยครับ
อา
มันก็จะซึมซับและเรียนรู้ไปโดยอัตโนมัติ เพราะมันได้ฟังทุกวันน่ะครับ ได้ใช้ทุกวันอืม
เออ เหมือนเราที่เราเรียนภาษาไทยเนาะ
ใช
เราบอกกิน
่
อย่างเงี้ย กิน
อืม
อา อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเรียนรู้และซึมซับไปเรื่อย
ใช
ๆ เด็กก็จะค่อย
่
ๆ พูดได้
ใช่
อาจช ส อ่า เพราะว่าฉะนั้นเนี่ย ฉะนั้นแล้วเนี่ย
อืม
เด็กที่เรียนภาษาอังกฤษเร็ว หรือเด็กที่เรียนภาษา
อืม อือ ๆ
จีน ภาษาเยอรมันเร็ว นั่นหมายความว่าเรียนตอนเด็กจะเป็นไวกว่าตอนโตไหมคะ?
อืม คือจริง ๆ ช่วงวัยเด็กอะครับ เป็นช่วงวัยที่เรียนรู้ได้ดี ดีกว่าตอนโต
อืม
ถ้าสมมุติตอนเด็กเรียนกับตอนโตเรียนอะครับ ตอนเด็กเรียนจะเร็วกว่า อืม เพราะมันเป็นช่วงพัฒนาของเขาอะครับ
อ๋อ
มันเป็นช่วงพัฒนาที่เหมาะสมของการ ส ใช้ภาษา ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเขามีโอกาสไปใช้ชีวิตอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันมีหลาย
อืม
ๆ ภาษา มันก็อาจจะทำให้เขาสามารถใช้ภาษาได้หลาย หลากหลายมากขึ้น
อยากให้ลูกมีพัฒนาการด้านการพูด รวมถึงการเรียนรู้ด้านอื่น ๆ ที่ดีสมวัย ควรเริ่มต้นที่พ่อแม่ค่ะ เพราะพ่อแม่คือคนที่อยู่กับลูกมากที่สุด เมื่อคุณมีโอกาสแล้ว อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปอย่างไร้ค่า เพราะพัฒนาการที่ดีเริ่มต้นที่ครอบครัว และนี่คือรายการ Family Center คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี วันนี้เราสองคนขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ